ถ้าเราชนะบาบอนและไฟไนท์เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเที่ยวพูลวิลล่าต่างจังหวัดสัก3 วัน
Ken Burn nak jumpa Yasin Burn. Mari tengok Yasin Burn dak lagi.
ไปต้องเปิดไอจีเขาดูเนี่ยมันจะรู้เลยว่านิสัยคนเป็นยังไง
เอากล้าเปล่า
กล้าเปล่ากล้าเปล่าออกมา
กล้าเปล่า
เอาโทรศัพท์มา
โทรศัพท์ไม่มีไอจีไอจีอีกเครื่องหนึ่ง
โอ้
ฝากเอาไปให้น้อง
ผมได้มาเนี่ยผมก็จะไปแจกกับเด็กๆ ใครมีความฝันอยากจะเตะฟุตบอล แต่ไม่มีรองเท้าสตั๊ดไม่มีถุงมือบอกเลยผมจะอ่านคอมเมนต์แล้วก็ผมอาจจะส่งไป ผมมีเรื่องเครียดเว้ยผมทำเสื้อไอดอลลีกที่เขาใส่ลงในสนามหาย ผมอาจจะต้องใส่เสื้อแบบไม่มีเบอร์ไม่มีชื่อน้องบดดูตัวอย่างนะ
ได้ครับ
น้องดูตัวอย่างนะ การยิงประตูเนี่ย EP 12 นะฮะวันนี้นะครับเรามาซ้อมฟุตบอลไอดอลลีกเช่นเคยครับทุกคนใช่นะฮะเรามาถึงที่สนามแล้วทุกคนเดี๋ยวเราจะไปทักทายเพื่อนร่วมทีมกันก่อนนะแล้วก็พูดคุยอะไรต่างๆนานาแล้วก็เราก็จะทำการแต่งตัวแล้วก็เตรียมตัวลงซ้อมนะฮะแล้วก็ต้องไปละหมาดด้วยประเดี๋ยวเพราะว่ามันเป็นช่วงมักริบนะทุกคนซึ่งที่นี่เนี่ยที่ละหมาดไม่มีเราต้องเดินไปที่สถานีพัฒน์เป็นศูนย์รวมอาหารข้างๆเนี่ยทุกคนใช่ก็พอสมควรเหมือนไกลเหมือนกัน ก็เดินไปนะฮะเพื่อไปละหมาดที่นั่นเพราะว่าที่นั่นมีห้องละหมาดไงเหมือนผมจะมาเป็นคนที่4นะวันนี้นะเพราะว่าตอนที่ผมขับรถเข้ามาเมื่อกี้เนี่ยเราจะเห็นเป็นพี่ก๊อฟพี่แบงค์แบงเนอร์นะแล้วก็พี่หนึ่งวัชริกา3คนแล้วก็เราก็เป็นคนที่4สวัสดีครับพี่หนึ่งครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ครับดูพวกเขาแต่งตัวกันสีแดง ผมมีเรื่องเครียดอยู่นะทุกคนระหว่างเนี่ยผมจะเล่าเรื่องนึงคือก่อนหน้าเนี่ยผมมีเรื่องเครียดเว้ยผมทำเสื้อไอดอลลีกที่เขาใส่ลงในสนามหายทีนี้ผมก็แบบงานเข้าเลยโทรไปหาพี่เนทถามพี่เนทอะไรพี่เนทบอกว่าเสื้อใหม่ไม่มีมีเป็นเสื้อเปล่าๆที่แบบไม่มีเบอร์ไม่มีชื่อคือผมอาจจะต้องใส่เสื้อแบบนั้นลงไปในสนามหรือไม่ก็ใส่เสื้อชื่อคนอื่นเพื่อลงในสนามแล้วผมแบบเครียดเพราะว่าคือเราลงสนามเราก็อยากจะเป็นชื่อเราใช่ป่ะแล้วเวลาคนพากอะไรก็แบบจะได้บอกถูกว่าเบอร์19เบอร์19ถ้าแบบเป็นเบอร์23เบอร์77อะไรเงี้ยมันชื่อใครก็ไม่รู้อะไรเงี้ยผมก็เลยคิดว่ามันไม่ได้ทุกคนมันขัดใจใช่ไหมผมก็เลยซีเรียสมากใช่ผมทำเสื้อหายแต่ไม่เป็นไรตอนนี้ก็ได้เสื้อคืนมาแล้วเจอแล้วแต่ก่อนหน้านี้ผมเครียดมากใน2วันที่ผ่านมาเนี่ยคือเรื่องราวก็คือผมไปถ่ายคลิปกับพี่เนทคือปกติเนี่ยผมไม่เคยเอาเสื้อ Idol League ที่เป็นเสื้อแข่งของซีซั่นเนี่ยเอามาใช้เล่นเลยเว้ยถ้าทุกคนสังเกตคลิปซ้อมเนี่ยผมจะใส่แต่ซีซั่นเก่าซีซั่นใหม่ผมไม่เคยใช้เลยนะฮะไม่เคยเอามาเล่นเลยจนกระทั่งวันนั้นอ่ะเป็นวันที่พี่เนทชวนมาถ่ายคลิปเป็นคลิปเล่นซ่อนแอบเล่นอะไรอย่างเงี้ยแหละนะผมก็เลยแบบความที่ว่าเราออกช่อง MyMateNate นะเราก็อยากจะแต่งตัว Idol League ซีซั่นใหม่ละกันนะก็เลยใส่เสื้อนั้นไปใช่แล้วพอทีนี้เราไปเล่นเกมเล่นอะไรก็มีแบบเปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนเสื้อผ้านู่นนี่นั่นสุดท้ายเสื้อที่ผมถอดไว้อะผมลืมไว้แล้วมันไกลมากเลยที่ location ที่เราไปถ่ายคลิปจะไปเอาก็ไม่ได้เครียดมากเลยจนกระทั่ง2วันผ่านไปพี่เกมที่เป็นทีมงานพี่เนทนะทักมาบอกว่าเจอเสื้อแล้ว ก็ส่งมาก็คือตอนนี้เราได้เสื้อคืนนะใช่นี่เป็นเล่าให้ฟังเฉยๆนี่ดูเสื้อผ้าดิ <laughs> อาริจริงนะรองเท้าอะแต่แบบกางเกงดะว่า กินได้วะเสื้อปัตตานีนี่ เสื้อไอดอลลีกซีซั่นเก่าใส่นี้ก็เหมือนเพื่อนๆร่วมทีมแต่ส่วนตัวอยากใส่ปัตตานีสักครั้งหนึ่งนะ แต่มันคนละสีกับทีมไงมันไม่ได้ไงวันนี้เราจะแต่งตัวสีไหนดีอันนี้เป็นสีขาวนะของโค้ชโบ๊ทอะคาเดมี่เห็นปะ โค้ชโบ๊ทนะ Fizart Vlog เบอร์19นี่ก็สวยเหมือนกันนะทุกคนในทีมก็คือจะได้เสื้อนี้หมดนะคนละหนึ่งตัวนะฮะผมก็ได้มาเหมือนกันนะยังไม่เคยใส่เลยอะคือเคยใส่ไปเดินนะแต่แบบไม่เคยใส่เล่นบอลอะทุกคนเท่เหมือนกันนะจริงๆน้องขุนศึกยังใส่เลยอะใช่สวัสดีครับโค้ชนะครับโค้ชมาถึงแล้วโค้ชหล่อเลยวันนี้ตัดผมมาใหม่โค้ชโบ๊ทเนี่ยเรากำลังพูดถึงเขาพอดีเลยแล้วก็เสื้อนี้นะฮะเสื้อนี้ก็สวยนะเพราะเราใช้ประจำอยู่แล้วเพื่อนร่วมทีมก็ใส่เสื้อนี้กันแต่ประเด็นก็คือผมใส่มาตลอดแล้วไงรู้สึกแบบอยากลองเปลี่ยนบ้างใส่ปัตตานีไหมวันนี้ใส่ปัตตานี FC สักครั้งหนึ่งแต่มันไม่ได้ไงทีมเราสีแดงไงทุกคน ก็คงต้องใส่อันนี้แหละเนาะไปแต่งตัวกันนี่ครับโค้ช พี่บอลไม่มาครับ พี่บอลอานนท์
เดินมาเมื่อกี้ครับผมไปอบรม
อ๋อ
ครับก็เลยมาคนละทาง
มาคนละทางกันพี่บอลอานนท์ the back ตัวบัคของทีมนะบอลอานนท์เนี่ยอานนท์ฟุตบอลอะตัวบัคจริงๆถ้าเป็นพรีเมียร์ลีกคือฮาแลนด์อะจริงคนอะไรโคตรโหดเอ้ยเดี๋ยวปิดกล้องกันดีกว่าเพราะจะแก้ผ้าตอนนี้เรากำลังแต่งตัวทุกคนเพื่อนๆก็เริ่มมาหลายคนนี่บางคลิปก็มาทุกคนผู้รักษาประตูมือหนึ่งอีกมือหนึ่งขาดไม่ใช่แต่กล้องครับบัง
อันนี้ที่พี่ซาสั่งซื้อไปหนึ่งคู่
ใช่ครับ
ครับผมส่วนอันนี้บางติ๊บสมน้ำหน้าคุณให้อีกหนึ่งคู่
แถมให้อีก
แล้วก็ฝากเอาไปให้น้องๆ แล้วก็มีไซส์เด็กด้วย
มีบอลด้วยมีไซส์เด็กด้วย
ไซส์เด็กเบอร์7ครับเบอร์7
เยอะมาก
เพราะว่า Fizart แฟนคลับเด็กๆเยอะ
ใช่ใช่ครับนี่ผมได้มาเนี่ยผมก็จะไปแจกกับเด็กๆ
นั่นแหละ
ที่ใต้เหมือนกัน
ก็เห็นบอกว่าจะซื้อไปแจกน้องก็เลยเอาได้ในเมื่ออยากจะแจกด้วยเลย
ใช่ ขอบคุณมากครับบังสุดยอดมากนี่ผมอุดหนุนบังนะแล้วก็บังแถมที่เหลือนี่คือแถมมาเยอะมากหลายคู่เลยเดี๋ยวไว้ไปแจกบัง
ได้เลยครับขอบคุณมากฝากส่งต่อด้วย
ได้ครับสุดยอดใจดีมากนะ RG แบรนด์ RG ทุกคนจะใส่ถุงมือต้อง RG
ใส่ RG ต้องมีดีดีวะ
โคตรเท่ทุกคนรอยนะน้องๆจากใต้นะเดี๋ยวผมมีบินไปนารา
จัดไป
หลังจบไอดอลลีกเดี๋ยวผมจะไปแจก
ไม่แน่ผมอาจจะไปด้วยก็ได้นะ
ไม่แน่นะ
มีโปรแกรมจะไปนารา
ช่วงนั้นผมอยู่นาราเดี๋ยวผมรอบังแล้วกันเผื่อเราได้ไปแจมได้ไปลุยพื้นที่ลงพื้นที่ไปแจกเด็กๆด้วยกัน
เอาแหละได้เจอกันแน่นอนไปรับปากเลยรับวันนี้เลยไปแน่นอน
ได้ครับเจอกัน
ผมเจอกัน
สุดยอดบังนี่น้องๆหนูๆนะอยากได้ใครมีความฝันอยากจะเตะฟุตบอลแต่ไม่มีรองเท้าสตั๊ดไม่มีถุงมือบอกเดี๋ยวผมจะอ่านคอมเมนต์แล้วก็ผมอาจจะส่งไปนี่แค่ส่วนหนึ่งนะผมมีสั่งรองเท้าด้วยนะสำหรับเด็กๆอ่ะผมสั่งกับแบฟฟ้าไงแบฟฟ้าก็เปิดร้านนี้เหมือนกันไงใช่ผมสั่งรองเท้าสตั๊ดประมาณ5คู่ได้นะฮะ5คู่เป็นเงินตัวเองนะสั่งมาเพื่อจะแจกกับน้องๆผมเชื่อว่าน้องๆหลายคนก็แบบมีความฝันอยากเตะบอลแต่ไม่มีรองเท้าอ่ะผมคนนึงตอนเด็กๆอ่ะผมไม่มีรองเท้านะใช่ก็แบบเข้าใจดีว่าไม่มีมันเป็นยังไงนั่นก็เลยแบบอยากจะซื้อให้ในวันนี้นะผมกำลังสั่งอยู่ทุกคนรองเท้าสตั๊ดประมาณ5คู่แล้วก็ถุงมืออีกเนี่ย 2-3 คู่ลูกบอลอีกเดี๋ยวก็อาจจะมีอีกอนาคตทุกคนใช่ตามกำลังของผมนะตอนนี้ก็เริ่มต้นประมาณนี้ก่อนโอเคทุกคนรอติดตามนะทุกคนตอนนี้เราใส่รองเท้านะฮะโคตรเท่ทุกคนโอ้โหได้มาจากอาริทุกคนเนี่ยโคตรเท่ทุกคนรองเท้าดูดิ นี่ก็อารินี่ก็อาริ กางเกงก็อาริทุกคนอยู่ไหนเนี่ย สวัสดีครับโอ้สวัสดีครับพี่บอสไหนอ่ะนี่ไง อาริฟุตบอลสนับแข้งผมก็อาริทุกคนอาริทั้งตัวทุกคนนะครับฝากด้วยแล้วกันนะรองเท้าดูเราทำชื่อได้ด้วย FZ19 โคตรเท่ทุกคนขอบคุณอารินะทุกคนแล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์ทั้งหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็นสินทรสเต็กเฮาส์นะฮะบุฟเฟ่ฮาลานะฮะที่กรุงเทพมหานครนะฮะมาลองกันได้แล้วก็วังทะเลเผานะฮะศูนย์รวมความอร่อยที่นราธิวาสแล้วทุกคนมานราต้องแวะวังทะเลเผาและ TG Car Rental นะฮะรถเช่ากรุงเทพนะฮะอยากได้รถเช่าดีๆที่กรุงเทพบริการดีราคาเป็นกันเองติดต่อ 0822615181 ครับผมสปอนเซอร์เริ่มเยอะเลยเว้ยทุกคนยังเข้ามาได้นะทุกคนผมกำลังเก็บตังค์จะไปขอเมียแต่งงานเนี่ย <laughs> พูดตรงๆเลย นะถุงมือเนี่ยโอ้โหมีไซส์เด็กด้วยคือเราอุดหนุนไปแค่แบบคู่เดียวนะแต่บางทิปให้มันตั้ง3คู่อะโคตรเยอะ <laughs> ผมมีคิดแล้วนะว่าผมจะทำกิจกรรมอะไรบ้างอยากแจกถุงมือบางอันนี้คู่เท่าไหร่บาง
3,250
3,250โคตรโหดทุกคนคู่ถุงมือคู่ละ 3,200 ทุกคนบางทิป ให้เรามาแถมอีกหนึ่งคู่อะเขาให้ผมราคาพิเศษด้วยแหละแต่ก็แถมให้อีกกันโคตรโคตรใจอะทุกคนผมเอาไปให้น้องๆแน่นอนครับ
ใบละ 4,200 นะ
ลูกบอลเนี่ยครับ
ใช่ครับ
ลูกบอลไป 4,200 ทุกคนโอเคทุกคนไปเดี๋ยวเรารอแจกนะก็กดไลค์กดแชร์คลิปนี้รอไว้เลยมีแจกแน่นอนนะทุกคนดูตอนนี้เพื่อนร่วมทีมเริ่มมาเยอะแล้ว นี่น้องโบ๊ทคำสิงห์สวัสดีครับ นี่เริ่มมาทุกคนโอ้เขาใส่เสื้อแดงเสื้อนี่หมดเลยนะเอาสวัสดีครับพี่เน็ตนี่ครับ
ลูกบอลมาแล้ว
<laughs> ลูกบอลมาแล้ว
สวัสดีครับ
นี่ ลูกบอลเฮ้ยเราก็ใช้ RG เหมือนกันนะเนี่ยแสดงว่าที่ผ่านมาเราก็ใช้ RG นะแล้วใช้ดีด้วยนะเตะดีด้วยนะมาตรฐานเลยทุกคน นี่พี่บอลอานนท์ทุกคน เดี๋ยวเราจะท้าพี่บอลหน่อยมาพี่บอลครับผมมีจะมาท้าพี่หน่อยพี่ลูกเดียวรู้เรื่องเตะชนคานพี่ถ้าผมโดนพี่ไม่โดนพี่ลุกนั่งถ้าพี่โดนผมไม่โดนผมวิดพื้นพี่บอลอานนท์จาก TikTok ชื่อว่า
อานนท์ฟุตบอลครับผม
นี่สุดยอดตัวบัคไอดอลลีก
ใครก่อน
ผมก่อนแล้วกันนะพี่จะได้ไม่กดดัน โดนคานนะพี่นะ
อันนี้จริงเลยผมถนัดขวานะผมเตะซ้ายพอ
เฮ้ยต่อให้ผมอีกอ่ะเฮ้ย เฮ้ยไม่ยอมไม่มีใครยอมใครทุกคน มาต่อมันต้องต่อมาถ้าเสมอไงอ่ะ ตื่นเต้นว่ะเมื่อกี้ฟลุก <laughs> ผมมาแล้ว มาอย่าลุกนั่งอย่าลุกนั่งอย่าวิดพื้น เฮ้ย เสมออยู่เสมออยู่อยากมีคนนึงวิดพื้นเนี่ยทุกคนมาขออีกลูกหนึ่งถ้าเสมออีกคือเสมอละลูกตัดสินนะ3 2 1ไอ้โดนไหม โดนไหมไม่โดนนะไม่โดนโอเคนี่เอาขวาเอาจริงละ ผมรอเนี่ย ไอ้ผมไม่แพ้นะผมไม่แพ้บอลอานนท์นะใกล้เคียงสูสีนะเกือบโดนก็เกือบโดนทั้งสองนะเมื่อกี้
พวกคุณยังไม่เจอของจริงอะดิ
ของจริงใครครับของจริง
ของจริงอยู่เนี่ย
ผมท้าไปว่าถ้าไม่โดนวิดพื้นนะ
ผมวิดพื้น20เลย
อ๋อขอวิดพื้น300ยังได้เลยคนนี้
ครับผมเทคเดียวนะผม
ดู <laughs> เขาวิดพื้นวันละ300ไง
20ครับผม
สุดยอดปกติวิดพื้น300ได้ไหมต่อวัน
ได้ครับผม300 500ของวันฟิตๆก็1,000
โอ้โห
ครับผม
แบ่งเวลายังไงพี่
ก็มันแป๊บเดียวครับ2ชั่วโมงแต่1,000เนี่ย2ชั่วโมง
ก็คือพักสัก30ครั้งก็หยุดเงี้ยพี่หรือว่า20อ๋อ
เซตละ20ครับผม
นึกว่าไปทีเดียว 3,000 นะนี่
ตายครับผม
เกสุดยอดมากทุกคน พี่หนึ่งเขาฟิตจริงนะ
ครับผม bodyweight
ผมกำลังฝึกอยู่ <laughs> คนละอย่างกันเลยนี่พี่แบงค์ take เดียว เฮ้ยพี่แบงค์คนตัดต่อฝากตัดออกนะช็อตนี้
100ทีฟุกทีนึงนะ
ท่านผู้ดูผมติดตามช่องพี่แบงค์อยู่ นี่ ไหนแฟนพี่อะพี่แบงค์แฟนพี่อยู่ไหนพี่เขามีแฟนนะแฟนเขาอยู่ในทีมนี่เหมือนกันใช่ไหมผมเชียร์นะพี่
เนี่ยวะนี่ครับเบอร์10ครับ
เนี่ยแฟนเขา
เดี๋ยวไปแห่นางแมวขอแต่งงานอยู่ครับ
นี่รอติดตามทุกคนพี่แบงค์กับโบ๊ทนี่ <laughs> คู่จิ้น
โอ้แค่นี้เองเหรอ โอ้ย
ถือว่า 9.5
โอ้ย
ขอบคุณหนึ่งครับ
ครับผม
มา Fizart ต่อเลย
อ่ะดูทุกคน
มาดูทักษะการเอาบอลลงของทีมออนไลน์ออลสตาร์ Fizart คนที่3จะให้ซ้อมก่อนไหมถึงที
ผมเอาบอลลงไงพี่
เอายังไงก็ได้คือสูงๆปุ๊บลงเลย
คือพี่จะให้ผมจับอย่างนี้หรือจะให้ผมเหยียบอย่างนี้เลย
แต่บอลต้องนิ่งตัวต้องนิ่งห้ามกระโดดกระแดก
อ่ะผมขอซ้อมก่อนแล้วกัน
เดี๋ยวก็จะเอาเลยซ้อมเอาซ้อมก่อนนะลูกดึง
อ่ะ
เฮ้ย
ผมรู้แล้วผมรู้แล้วอ่ะผมรู้แล้ว
โอเคเอาจริงนะ Fizart
เบอร์19นะครับ
เต็ม10เบอร์19 3 2
ไม่ผมว่าจะเหยียบเหมือนมาเซโลอ่ะเบอร์19นะครับผมเห็นคลิปมาเซโลทำไหมพี่เห็นป่ะ
เวลา
เฮ้ยเอา take แรกเลยไหมพี่
ขอดีเอาได้เลย
อ่ะอันนี้เอาจริงละ
จริงนะ3 2
ฮุบ ผมว่าบอลไม่ดีที่ผ่านมาเราก็ใช้ RG นะแล้วใช้ดีด้วยนะเตะดีนะมาตรฐานเลยทุกคน บอลไม่มีมาตรฐานพี่
ได้อยู่
ไม่เอาแล้วพี่ผมเขิน โอ้โหสุดยอดจริง โอ้โหตัวบัคไอดอลลีกทุกคนอ่ะลองดูตัวบัคตัวนี้บ้าง3 2 1ฮุบ ผมทำไม่ดีตรงไหน โอ้โห โดนโบทเฮ้ยคุณทำแฟนคุณได้ไงเฮ้ยเขาเป็นคู่จิ้นกันนะคุณกดอะไรแล้วเปล่า
ผมใส่หัวใจในลูกฟุตบอลไงจะได้ไปหาเขา
น้องโบ๊ทครับ พี่แบงค์หล่อไหมครับ
เอ้ยสู้ผมยังไม่ได้ครับ
น่ารักไหมครับ
ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะ
เฮ้ยชอบพี่แบงค์ไหมครับ
พี่แบงค์ก็หล่อครับ
หล่อชอบไหมครับ
คือก็ถือว่าใช้ได้ครับแล้วก็คู่กันด้วย10 กับ 11
เฮ้ยคู่กันว่ะพี่แบงค์ น้องโบ๊ทบอกว่าชอบพี่
นางแมวไปขอแต่งงานแล้วเนี่ย
ว้าย
มีแฟนยังพี่มีแฟนยัง
นี่ไง
คนนี้เลย
ใช่
โอ้
รอดูนะครับวันที่38จะแห่นางแมวไปขอโบ๊ทแต่งงาน
เนี่ย
38
วันที่38ครับเดือน17
พอหันหลังลองหันหลังสิ นี่ดูเบอร์ยังคู่กันทุกคนเบอร์ยังติดกันเลยอ่ะ
ไม่ได้นัดนะเป็นวาสนา
วาสนา
อยู่แล้วครับ
เนาะ
โอเคผมรอดูแล้วกันรอไปงานแต่งเอาบอลลงขอแก้มือหน่อยนะ เนี่ย มันบอลอาจีไงเมื่อกี้มันไม่ใช่บอลอาจีไง มันบอลอาจีไงแบบไหนดีกว่าเหยียบกับแบบ เฮ้ยผมทำได้เมื่อกี้พี่บอสผมมาแก้มือ
แก้มือ
ไม่เมื่อกี้ก็บอลนี่เหมือนกัน
อย่างเงี้ย
เป็นไง ว่าไงพี่
ก็เดี๋ยวจะให้บอลลงดู basic หน่อย
basic
จะให้ basic ทักษะทีมเราแต่ละคนว่าเป็นยังไงบ้างเอาบอลลงนะพี่โยนสูงลงให้ได้3 2เฮ้ย
โอ้โห
เรียนว่า
ตั้งแต่พี่ทำมา
10 เต็ม 10ขอบคุณครับ
มีคนทำได้ยัง
มีเยอะแล้ว
เยอะแล้วเหรอ
เล่น
นึกว่าเราคนแรกโอเคครับ ผมอยากเห็นพี่บ้างได้ไหม
พี่เหรออ่ะผมไม่ได้ทำเลย
อยากเห็นเจ้าของช่องบ้างได้ไหม
ไม่ซ้อมนะครับเล่นเลย
เจ้าของช่องนะ
อ่ะ ทางไหนวะเนี่ย
ผมแกล้งเอาใหม่เมื่อกี้ผมแกล้งไงสูงไปเอาใหม่พี่ หุ้ยคือเนียนตามากเลยแล้วเวลาหนีออกจากบ้านนี่เนียนไหม คนนี้โหดคนนี้โหดไปแล้วไม่เกี่ยวกูไม่เกี่ยวไอ้กล้องครับนี่ทุกคน ไอรอยเอ็กซ์คลูซีฟนะ นี่
พรุ่งนี้แข่งไหม
แข่งเดินสายพรุ่งนี้ใช่ไหมพรุ่งนี้มีแข่งเดินสายอยู่ทีมเดียวกันเนี่ย3 คน
เอาจริงเหรอ
ตากล้องด้วย นี่ดูโอ้ยใส่อะไร ดูตัวอย่างนะ นี่ใส่อาริฟุตบอล
เอาจริงเหรอ
บังครับ3 2 1อะไรวะ โอ้โหโคตรแรงน้องบดดูตัวอย่างนะ
ได้
น้องดูตัวอย่างนะดูตัวอย่างนะ การยิงประตูเนี่ย ดูนะลูกนี้ถ้าไม่เข้านะผมจะวิดพื้นสัก100 ทีเลย บังติ๊บครับ
ไม่เซฟอ่ะพี่
มันต้องไปแบบเนี้ย
ผมไม่เซฟ
เหมือนบางติ๊บเหมือนบางติ๊บช่วยเรานะ มาเมื่อกี้ฟลุกอ่ะดูพี่บอลยิงช่องอานนท์ฟุตบอลตัวบัคไอดอลลีก โอ้โหใครจะไปเซฟลูกนะอารมณ์เหมือนฮาแลนด์ในพรีเมียร์ลีกอะตัวบัคนี่ก็ตัวบัคเหมือนกัน อ๋ออย่างนั้นเหรอ โอ้ย พี่บอลบอกดูตัวอย่างดูตัวอย่างดูตัวอย่าง นี่ตัวอย่าง โอ้นี่ดูตัวอย่างของจริงตัวอย่างของจริงประตูไม่ต้องมีนะแต่ว่าดูการไปของบอลนะ เหมือนกันแย่กว่าเราด้วยซ้ำอ่ะ <laughs> ไปซ้อมดีกว่าไป
โอเคครับก็วันนี้นะครับเดี๋ยวจะมีการเรื่องซ้อมก็คือจะมี1ต่อ1นะครับ1ต่อ1เกมรุกกับเกมรับนะครับก็เป็นเรื่องที่เราต้องเอาไปใช้ในวันจันทร์อยู่แล้วในเกมจริงอยู่แล้วนะครับโอเคครับเดี๋ยวเริ่ม warm up ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเข้าโอเคเดี๋ยวฟัง warm ด้วยกันนะโอเคมาครับทุกคนที่เส้นขาวครับมาเลยครับมาเลยครับ ส่วนใครที่ ใส่เสื้อคนละสี ใส่เสื้อคนละสีคนอื่นเดี๋ยววิ่งเพิ่มหน่อย
ดีครับ
คุณเล่น ไปครับไปเลยจ็อกกิ้งจ็อกกิ้งถึงสีเหลืองครับถึงสีเหลืองแล้วก็จ็อกกิ้งกลับครับไปครับไปครับจ็อกกิ้งไปกลับไปกลับเยี่ยมดีมากครับแล้วก็จ็อกกิ้งกลับ ดีครับดีครับดีครับจ็อกกลับจ็อกกลับแค่ถึงสีเหลืองนะครับ
หนักไหมพี่ฟังแล้ว โอเค
ตอนนี้เราวอร์มเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปละหมาดก่อนดีกว่า ไปเดี๋ยวเก็บกล้องก่อน <laughs> ไม่อยากวอร์มต่อได้เลย ขออู้ไปหนึ่งเอาเวลาไปละหมาดก่อนไม่ค่อยชอบวอร์มอ่ะ
เอ้ยไม่ได้สิ
งั้นไปวอร์มก่อนนะก็ค่อยไปละหมาดไปเดี๋ยว เอาไงดีแต่ก็บอกว่าถ้าผมไม่วอร์มต่อเนี่ยเวลาเล่นไปเดี๋ยวอาจจะมีเจ็บใช่ไหมงั้นเดี๋ยวผมไปวอร์มต่อแล้วกัน วอร์มต่อเสร็จปุ๊บเราไปละหมาดแล้วก็ค่อยกลับมาถ่ายต่อกล้องเดี๋ยวเราพักกล้องก่อน โอเค
ไปเลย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 พี่ไปเลยไปเลยครับไม่ต้องส่งแล้วไม่ต้องส่งแล้วไปเลยไปเลย อย่าพี่ปืนมาพี่ปืนมาแล้วพี่ปืนมาแล้วพี่ปืนมาแล้ว บอลมาบอลบอลมาแล้วบอล เยี่ยมกูต่อเลยเก็บรับกูต่อเลยเก็บรับ เยี่ยมต่อบอลต่อ เยี่ยมบอลเลยไปเลยครับไปเลยไปเลยไปเลย เก็บพร้อม อะไรวะ เยี่ยมไปเลย ไปเลยครับไปเลยเก็บเร็ว
อ๋อ
โอ้โห มา เฮ้ยบอลแล้วบอล บอลแล้วบอล เก็บรับเก็บรับใครอ่ะ มาแล้วเก็บรับพี่หนึ่งแล้ว
ตัดออกได้ปะ
เข้าพวดเลย
พอมีคลิปด่วนเลย
บอลเลยเอาเลยเอาเลยเอาเลย บอลเร็ว
จริงๆเมื่อกี้เราเล่นที่อื่นนะ แต่เราไม่ได้ถ่ายนะฮะช็อตเด็ดๆคือไม่ได้ถ่ายเสียดายตากล้องไปละหมาด เราผลัดกันไง ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาดูเกมต่อไป
โอเคครับคราวนี้เดี๋ยวแบ่งเป็นคราวนี้ ยืนแบบนี้พี่โอ ทิ้งอยู่นู่นครึ่งสนาม โอเคครับคราวนี้เดี๋ยวเราจะเล่นเป็น man marking คือจะชิดทุกคนจะตกลงกันหาคู่ หนึ่งคนโอเคครับมันจะเป็นสองฝั่งคราวนี้สิ่งที่เราเมื่อเราสกัดบอลได้ สิ่งแรกคือคราวนี้ทุกคนเข้าใจแล้วนะครับเวลาเล่นเกมรับในลูกเตะมุมคือทุกคนจะโอเคนะครับไปเข้าไปเลยครับ
ช่วงซ้อมระบบการเล่นขอไม่ลงโซเชียลนะครับความลับ
ก่อนจะดูคลิปกันต่อทุกคนผมขออะไรอย่างหนึ่งได้ป่ะคืออยากจะให้ทุกคนช่วยกันกระทืบไลค์วิดีโอนี้ได้ไหมครับให้ครบ 5,000 ไลค์ทุกคนวันก่อนผมขอไปแล้ว EP ที่ 11 ใช่ป่ะแล้วมันได้ประมาณ 3,000 กว่าเองอีกนิดนึงทุกคนขอได้ป่ะคลิปนี้ ขอเหอะสักคลิปหนึ่งถ้าครบ 5,000 ไลค์ใน YouTube นะเดี๋ยวผมจะแจกของจริงๆแจกเสื้อของนักกีฬามีลายเซ็นพร้อมด้วย รอดูด้วยทุกคนมีพวกฟุตบอลรองเท้าสตั๊ดถุงมือด้วยก็รอติดตามแต่ขอช่วยกันกระทืบไลค์ก่อนทุกคนไป
เรื่องแรกที่ผมอยากคุยนะครับหนึ่งคือเรื่องการสื่อสารกันนะครับการสื่อสารกันของทุกคนในทีมยังดีขึ้นกว่าเดิมจังหวะที่เสียบอลจังหวะที่เสียประตูวันนี้ดีขึ้นพี่ฟานเยี่ยมมากพยายามจบ เยี่ยมครับดีมาก
ที่บอกว่าชนะได้ขนม
Kita ngelet tak apa tadi tu.
ครับโค้ชขนม10 ซองอ่ะ
Oh, dah.
สรุปใครชนะทีมนี้แหละ
จะมีและเดี๋ยววันจันทร์ผมจะมีอีกอันหนึ่งที่เราเล่นคือทุกครั้งที่ทีมเราชนะผมจะเอาอะไรมาให้แค่ my snack มันหมดโทษที
ขายดียันหมด
ต้องมีดอกเบี้ยด้วยนะ11 ซอง
เอาอันนี้นะ ถ้าเราชนะบาบอล และไฟไนท์ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเที่ยวพูลวิลล่าต่างจังหวัดสัก3 วัน ต้องชนะต้องชนะ
ชนะใครนะ
แล้วพาไปพูลวิลล่า3 วันเลย
ห้ามพา
ห้ามพาเมียไปห้ามพาเมียไป
3 วันนี้จ่าย
2 วันเท่านี้ห้ามพาเมียไปเยี่ยโอกาสดีแล้ว
เดี๋ยวพี่ปืนเอาพิตตี้ประกวดเนี่ยไปเองเลย
เดี๋ยวผมจัด top 10 RPG ไปให้
พี่เปยอย่าพูดแบบนั้นนะ
ไอ้คนบ้านบึ้ม
ผมยิ่งเป็นคนรักครอบครัว
โอ้โห
ถ้าวันจันทร์นี้กองหน้าเขาเดินมาบอกผมพี่ช่วยปล่อยหน่อยแบบน้องเบอร์7วันนั้นอ่ะผมควรปล่อยไหมหรือว่ายังไงควรปล่อยไหมหรือไม่นะไม่นะไม่ปล่อยนะ เราก็เนี่ย ตัดช็อต
เที่ยวจริงๆอ่ะ
คนละเรื่องกันเลยนะคนละเรื่องกันเลยครับ
งั้นไปถ่ายคลิปนะ ขี้โม้หาย
แบบน่าติดตามตรงนี้แหละเรื่องอะไรสาระ
รีวิว Yes I Go หลังกล้องหน่อยครับ
โอ้โหสุดยอดอ่ะ ถ้าแบบดูหน้ากล้องของ Yes I Go นี่คือสุดยอดเลยสาระแบบนี้พอหลังกล้องนี่แบบอะไรไม่รู้วิ่งไปบางแสนมั่งอะไรก็ไม่รู้
เอาจริงนะ
จะไปเล่นกองหน้าจะไปยิงติดประตู
จริงๆนะไม่ใช่เก่งแกพูดเก็บภาษานะแม่งพูดเยอะด้วย
นี่
ไปได้ยาซีนประกบบังหน่อยกองหลังคุณใจแล้วมีคนนะ บอสถ่ายรูปถ่ายรูป
บางเดี๋ยววันนั้นถ้าผมสกัดลูกสวยๆได้นะไม่เอาแล้วแบบนี้ บางมีท่าแนะนำไหมบางมีท่าแนะนำ
ไม่เราก็ทุบอกกันแล้วเดี๋ยวบางก็ พอยาซีทุบอกย่าบางเดินไปยาซีก็กระโดดอกชน
ถ้าอย่างนี้ได้ไหมไปที่กองหน้าเขาได้ไหม
นี่ได้มาจากไหน
อย่างนั้นเดี๋ยวดราม่า
ทำท่าแบบมั่นใจมั่นใจ one two three one two three เรียกข้าว่าคานาวาโล
เจ็บไหม เจ็บมือเพราะกล้ามอกมันใหญ่
ขี้โม้จริงคนนี้
ไปหน่อยเฮีย
ปืนนะคะ ใจกับปืนหนึ่งสองสาม หนึ่งสอง
เดี๋ยวทุกคนที่ถ่ายรูปส่งในกลุ่มหน่อย
ได้ สัมภาษณ์ก่อนเกมหน่อยซินมั่นใจไหม เจอกับบ้าบอลเจอไมเคิลเบิร์นเจอรีซอร์ งานยากไหม
นอกแบะเนาะนอกแบะเหาะสูงงก็นอกแบะ กันไร
เนาะ เหาะนาเก
แบะเนาะนาเกไม่เอาเงยละ
อ่ะ
บาบะไมเคิลเบิร์นเดมอตัสตาไมเคิลเบิร์นเราอยู่ปอยาซิงเบิร์น ไม่เรียงเหาะยาซิงเบิร์นได้กี่
ปกติที่แม่นคานไหมครับ
ต้องลอง
อ้าวไม่มั่นใจเลยเหรอ
ไม่ค่อยมั่นใจ
วิดพื้นไหมพี่
ไม่ไหวแล้ว
ลุกนั่งลุกนั่ง3 ทีพอพี่
ได้
มาคนละลูกลูกเดียวรู้เรื่อง นี่นิดเดียวนิดเดียว ลูกนี้
โอ้
นี่ผมบอกแล้วว่าผมจะวิดพื้นพี่บอกไม่เอาลูกนั่งไงพี่หนึ่งสองสามแม่นจริง สุดยอดพี่
ไม่ได้เตรียมเนี่ย
ไม่ได้เตรียมเทคเดียวผ่านเลยไม่เชื่อป่ะถ้าให้ยิงอีลูกนี้ไม่โดนนะ ประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะไปพักผ่อนกันต่อแล้วแล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายครับ